สบายดีพี่น้องปองปายสุขทุกคนครับมื้อนี้ครับผมพามาเบิ่งบรรยากาศครับหาอยู่หากินบ้านเฮาหาหน่อไม้ยามฮ้อนครับพี่น้องครับผมพี่แม่ครับอ้ายคำจันทร์ครับมื้อนี้พามาเข้าป่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศหลังช่วงพายุเข้าฝนตกครับหน่อไม้ตามห้วยตามหนองริมคลองครับโป่งครับพี่น้องครับ มาหาหน่อไม้ไปแกงกินอยู่สวนนะครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการหาอยู่หากิน อันนี้เรียกว่าบังฮวกครับมาหาหน่อไม้กระสะไปแกงกินอยู่สวนนะครับพี่น้องอากาศมันม่วนวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับมากับทีมงานบ่าวเตียวทิพย์แล้วก็ยายบัวลภาแล้วก็ไอ้คำจันทร์ครับพี่น้องครับ ไปได้แม่มันอยู่บ่แม่
มาอยู่ได้
หน่อไม้หลายเนาะโป่งแล้วเนาะ
บ่งแล้วได้
โน่มันเลยแหนงมันนี่แม่นี่
แหนง
แหนงมันเนาะแหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้นี่
แหนงหน่อไม้กระสะพี่น้องเอ้ย
แหนงหน่อไม้นี่
ฝนตกพายุเข้าพี่น้องเอ้ยนี่หน่อไม้โป่งครับตอนนี้ขนาดนี้ ยามแล้งนะครับหน่อไม้หากินยากเด้ครับอันนี้เรียกว่าหน่อไม้กระสะครับอยู่ในห้วยบางฮวกบ้านโคกไฮตำบลหนองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับมาหาอยู่หากินครับ
แหนงหน่อไม้
ยายบัวลภาพี่น้องเอ้ยนี่กับบ่าวเตี้ยทิพย์ครับแล้วก็มีไอ้คำจันทร์ครับพุ่นนะลุยป่าอยู่ทางใต้พุ่นครับ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยป่าหน่อไม้หกขนาด ไปได้ก็มาอยู่บ่ มีลายนี่ฮะ นี่ครับพี่น้องครับหน่อไม้ครับมีแต่หน่องามๆครับหน่อไม้ปรุงใหม่เนาะ ค่าขนาดพี่น้องเอ้ยนี่โอ้พุ่นนะ สองโนสามโนเนาะเรียงกันเลยแม่นี่พี่น้องครับนี่
โอ้ยหายากเลย
หน่อไม้นี่ครับมีแต่น้ำนี่ครับพี่น้องนี่ ต้องหมุดจุบเจือได้ครับนี่
ว้าวน้ำไหล
แล้วบ่
งั้นเลยสองโนนี่ ค่าขนาดแม่ หน่อไม้กำลังอ่อนพอดีครับแม่นี่
โอ้ยดังจั่วแล้ว
มันจั่วๆเนาะโอ้เป็นตาแซ่บใช่วะ
หน้านี่โอ้ยเอา
โอ้
วันนี้ก็ไปด้วยกันนะ งัดนี่พี่น้อง หาอยู่หากินนั่นเท่าครับ
โอ้ ขนาดบ่
ค่าขนาดยังไงแม่เอสองหน่ออยู่หน้านี่ค่าขนาด
โอ้
มันอ่อนพอดีคักเลย
โอ้ขี้ดินมากเลย
ใช้อาวุธสองอย่างกู
โอ้เสียเกี่ยวแล้วเพราะว่ามันยาวแม่เอ
บ่
มันยาวเปล่ารถ ครับทั้งเสียมทั้งเกี่ยวครับ
โอ้มี
โอ
มาหาหน่อไม้เห็นนะ
้ หลายขนาดกันหลาย
โอ้หน่อมันยาวนะแม่มันฟังดินไว้เนาะ
โอ้หน่อใหญ่เนาะยาวๆเนาะ
เออ
แต่พอแล้วเขาไปหาขุดเอาเนาะหน่อไม้ตะปูดมานะ
เขาขุดเอาอย่างนั้นว่าเขาขุดเอาเนาะ
มันหาก็ขึ้น
ตาดีขนาดเลย
วานนี้ไปเห็นได้วานนี่
นี่พี่น้องครับหน่อไม้ครับ
ตามโน่เฮี้ยงกัน
มาเด้อครับพี่น้องครับ มากินแกงหน่อไม้ในกันครับนี่สองหน่อใหญ่ครับฝีมือไอ้คำจันทร์ครับพี่น้อง พามาหาหน่อไม้ครับมานี่
ได้บ่แม่
จักเขาเลยเห็นฮอตหน่อมัน
นี่ครับ ได้เลยครับสองโหน่กับสามสี่แหนงครับ
ดูจักหน่อมันบ่
ไฟไหม้เนาะ ปลาหน่อไม้ไฟไหม้ ป้าถูกพี่น้องครับดินหน่อไม้ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องงามครับนี่นี่นี่ แม่มาเลยครับดินหน่อไม้นี่งามขนาดนี้นี่นี่ อันนี้ก็แม่นครับ อันนี้ก็แม่นนี่ นี่ครับแม่มาเริ่ม
เขาเอาหมดมันหามันมีหน่อสำคีบสำคีบ มันหาหกหน่อก็ได้อยู่
โดดแต่บันเยาเนี่ยเอาข้างกลางมันครับเพราะว่าข้างกกมันเกลี่ยละ เอาเร็วเลย นี่
กัดมือเลย
กอเดียวครับ3 หน่อ4 หน่อครับมันหักหน่อน้อยเห็นนะ
โอ้โหโอ้โหถึงสุดละหน่อนะ
นี่ครับ
หมดแดงเคาะหมดแดงเข้าไป หน่อมันน่าหวานเลย
น้องครับเห็นหน่อไม้แล้วครับนี่ทางขึ้นบ่มีครับเห็นบันไดบันนี้ครับนี่
นี่มันเอา
หน่อไม้ครับดงเดียวครับพี่น้องนี่กำลังปุ่งกำลังงอขึ้นมานี่ครับกำลังโผล่ดินนี่นี่นี่ ข้างหน้านี่พี่น้องนี่นี่นี่
ชีโน่เลย นี่
สามหน่อสี่หน่อเรียงกันครับ
ข้างในผม
ลาข้างลาเนี่ยเนาะ
คนกายมันฮะ
เห็นแล้วมันน้อยโพด
ยามนี่เขาบ่หาบ่ค่อยหาโนมัน เขาหาแต่แหนงมันยาม
เนี่ยมันกินเสียบได้ยังไม่เนาะ นี่ครับ ครับแม่มันเลยครับหน่อไม้นี่นี่นี่โอ้สองหน่อนี่สามหน่อไปเรื่อยแล้วนี่โอ้พุ่นนะสี่หน่อห้าหน่อพุ่นนะ
ข้างใน
พุ่นนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับพาหน่อไม้เป็นธรรมดาด้วยครับนี่ลอดป้าน้ำครับ <laughs> อิช
ผักเด้
แหนงดินมันคักแท้
หมดแล้วบอก
หาบ่เป็นเมียบ่ได้กินนี่ครับพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นบ่ได้กิน
<laughs> หน่อไม้นี่ครับไอ้ใบไม้ไผ่ที่มันตายนี่สีเดียวกันเลยครับ เปลือกมันตายนะนี่ มันพรางตายอยู่ไหม
มันพรางตาเด้
ครับนี่ครับสังเกตเบิ่งครับนี่หน่อไม้กับใบที่มันตายครับนี่สีเดียวกันเลยครับนี่นี่นี่ <laughs> โอ้พี่น้องครับนี่พี่เลือกแล้วครับนี่ปลาทหารพรานมันเอาไอ้คานเข่าเดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> กระบอกข้าก็ไม่ได้กินมันเนาะมันอยู่เลือกโพดนะ
แม่นมัดนี่ ตัวนี้เป็นสาว
นี่ครับหน่อไม้ครับพี่น้องครับ
เขาซับเอาละหวานนี่ เขาเข้ามาซับเอา
เข้าป่าท่ายหน่อไม้ครับบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ได้ข้านไปครับนี่ถึงหัวไม่แต่ป้าน้ำพี่น้องเอ้ยครับ
หน่อนี่เขาเจ้าเอาของหัก
วันนี้มาฝึกเป็นทหารพรานพี่น้องเอ้ย คาน
อ่ะนี่ ใช้มันระบบหน่อมันยังมันแบบนี้
เปิดมันก็ ไปออกเนาะ
เออไม่ละ
ครับ เป็ดโน่พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> คานเข้ามาเมื่อกี้นี่
แล้วนอเล็กนอน้อยเป็นเศร้า
ให้เลยหน่อหน้าเดี๋ยวผูกเนาะ ไปแล้ว
ไป
เขาเอาแล้วบอกว่า สองหน่อ
ลงถ่ายแบบนี้มึงเห็น เผื่อเป็นฮ้อนเลยสิ สองหน่อสามหน่ออยู่บนเดียวกันเลยไหม
โอ้โหเห็นบ่หน่อนะโอ้
เห็น โอ้คนไหน
หน่อมันใหญ่ๆนะโอ้เห็นไหมโอ้
ยาวไกลๆผมเห็น
ขอทำไมเนี่ย
นี่น้องครับหน่อยาวป้าสวยคกหน่อนี่งามเนาะ
ใหญ่ฮะ
คนมาเห็นมันมาเอายากเนาะ หน่อยาว
โอ้ขาวจั๊ว
เฮ้ยเอาเลยเห็นอะไร หน่อนี่ฮะ
เออ
เอา
สุดยอด
สะโอ้ยข้างหน้านี่แม่นี่
สุดยอดแล้วหน่อไป
พืช ที่เหยื่อออกมาคักหนึ่งไงหน่อนี่
หน่อสุดยอดแล้วหน่อ มีหมูมันอยู่ในคุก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 อยู่
มาจอดซื้อขึ้นมาเนาะยังซื้อขึ้นมาอยู่นี่
โอ้ย
ก็ขนาด
โอ้
โอ้หน่อยาวเนาะตอนเนาะมัน
บะ หน่อดินมัน
หน่อดินมัน
โอ้ยังอ่อนอยู่
ครับ
โอ้โหได้แบบนี้เด้
หน่อนี่ครับโคตรงามเลยครับหน่อนี่นะนี่
เออ
ยังไม่หาแม่ไม่ยัง
มิม
มีมันหางใหญ่บ่
เออ
เอามาก็อย่าสูบมาก็จุดมาจุดมาช่วยเอานี่
อยากลูกมาเขาได้
บ่อย่าสั่งที่ไหน
เต้เต้แห้งน้อยรอตำอีกตำอีกตำอีก
มันก็ได้ข้ามไปแล้วดิพี่น้องดิ
คานแบบมิม
แม่บ่ได้แพ้ได
พี่น้องครับพ่อของป่าธรรมชาติครับพี่น้องนี่ ทางมิมครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ
บ่เผ็ดคือแม่ละเลย
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือผลงานในการมาหาหน่อไม้ครับ ยายบุรพากับไอ้คำจันทร์ครับหาอยู่แถวห้วยบางพวกบ้านกบไข่ครับนี่ ได้เวลาเมื่อบ้านครับเมื่อแกงหน่อไม้บัดนี้ครับนี่ ส้มหน่อไม้ครับเอาเต็มแนวแกงเมื่อครับนี่ อันนี้มันเกลียดตัดทิ่มครับ เพิ่นพายเรือนี่โควิดครับพี่น้อง
<laughs> ดีด้านเนาะบ่โควิดมาก็มุดน้ำแล้วเนาะ <laughs>
ได้ทั้งแกงทั้งมกทั้งต้มครับนี่หน่อไม้ ไปเที่ยวเดียวครับเอามันคุ้มเลยครับพี่น้องนี่ แหนงมันนี่แกงกินแซ่บครับแหนงมันนะนี่ พี่น้องครับ นี่ครับหน่อไม้ครับได้คนหลายเลยครับนี่ นี่ทั้งต้มทั้งมกนี่พี่น้องนี่ครับนี่ ส่วนทุบคือครับนี่คือแกงครับแกงหน่อไม้ครับให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง นี่พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับนี่แนวกินบ้านเฮาครับมาด้วยครับมากินข้าวเที่ยงในกันครับแกงหน่อไม้ครับ
น้ำล้น
สามารถไป เสื้อเพชรลายขนาดนี้ รสชาติเป็นตาจัดจ้านครับวันนี้ครับนี่ คนโบราณก็สร้างคิดพ่อเนาะสูตรแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยใส่น้ำยานางมื้อนี้แม่
แค่บ่ใส่มันก็จักมันสิเป็นจังไดเนาะ
ลองเบิ่ง <laughs> บรรยากาศครับพี่น้องอยู่สวนยางครับอยู่ระหว่างการ บักกกยางทิ่มปลูกทรายพี่น้องเอ้ยหลังจากทรายนี่ราคาแพงขนาดพี่น้อง โลละ 15,000 ผมบักกกยางทิ่มมาแล้วครับนี่ แกงหน่อไม้ล้นๆเลยมื้อนี้ครับเพียวๆเลยครับนี่บ่มีแนวผสมได้มื้อนี้ กินแบบโดดๆเป็นอย่างแซ่บพี่น้องเอ้ย รสชาติแบบพื้นบ้านบ้านเฮาเลยครับนี่ แกงหน่อไม้ หม้อแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เอาตัวน้อยมากินเนาะซิมึงลองเบิ่งเนาะ
ตามจริงเจ้าน่าสิผ้าครึ่งเนาะพระบุพา
มันบ่งามเด้
บ่งามบ่
แม่น
โอ้
มันบ่งามอันนี้คือเขาเจ้าต้มขาย
ครับ
คือสิยัง
มันยังขาวอยู่เนาะไม่หนาเนาะ ยังขมอยู่ โอ้แม่ เครื่องแกงหน่อไม้คือสลายแท้นี่
ใส่หลายมันจังแซ่บมันจังหอม
ทั้งเห็ดทั้งหมักบวบทั้งเห็ดเพือง ทั้งผักคะผักสะเงงนี่อยู่นี่ เดี๋ยวใส่แกงหน่อไม้ครับ ใส่ลายแซ่บลายพี่น้องเอ้ยมันจะหอมเนาะ ครับกำลังปรุงหน่อไม้ครับพี่น้องครับนี่ ใส่ปลาแดกแล้วครับนี่ตอนนี้นะครับ กำลังใส่เห็ดเพืองใส่ผักสะแงงผักคะเห็ดหูหนูครับพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ แกงหน่อไม้หม้อแซ่บพี่น้องครับ ครับมาด้วยครับมากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับ นี่ครับเต็มหม้อพอดีครับนี่ ชิมก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ชิมซะก่อนครับแนวกินนี่ สุดยอดครับ นี่ครับสุดยอดครับนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับแหนงมันนี่ครับแซ่บนี่นี่ นี่ครับกินแกงหน่อไม้ครับนี่ ที่เด็ดมันอยู่บนนี้ครับนี่แซ่บๆนี่นะ คุณผักคะหน่อย
มูดผักคะ
โอ้โหเป็นคักนะ
สุดหลาย
ก็มีผักห่อเนาะแซ่บเนาะ อืมอร่อย
ชิมหนึ่งชิมครับ
หนังเค็มมันนี่มันบ่ยากมันบ่แข็ง
แซ่บเลย นัว
<laughs>